จ้ามื้อนี้แม่ขวัญใจมาวัดนะคะ เป็นบุญข้าวสากนะคะ กับพากันมาวัดค่ะ พี่น้องกำลังลังมาค่ะกำลังพากันใส่บาตรกันนะคะ พี่น้องนะคะ เอาบุญไปฝากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสาธุนำกันเด้อจ้า อ่านี่ค่ะกำลังย่างมาใส่บาตรกันนะคะ นะคะพี่น้องมามื้อนี้เป็นบุญข้าวสากค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาบุญปีละเทียนะคะ เป็นยังว่าฤดูกาลมาถึงแล้วเดือนสิบเพ่งบุญข้าวสากพี่น้องเอ้ยแม่ไม่หิวอยากเขาเขาไหวขวบปีพี่น้องย่อมบบานเพิ่นเอิ้นเปิดปองประตูไขฝ่าออกไม้ไว้ไว้ฝ่าเตรียมตากระเสียมพร้อมประสันเพิ่นว่าพี่น้องนะคะเนาะ ไอ้มาวัดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บุญข้าวสากนะคะ ปีละเทียเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ค่ะปีละเทียพี่น้องมาร่วมหน้าร่วมตากันเห็นกันพี่น้องดีอกดีใจกันสุผู้สุคนนะคะเนาะ มาสุผู้สุคนนะคะเด้อนะคะนะอันผู้เว้ากันนี่ละค่ะผู้เว้าก็อยู่นี่ละผู้เว้าก็ได้นะคะ ค่ะ เอาบุญนำกันมาฝากนะคะ บุญข้าวสากนะคะ ปีละเทียนะคะ